สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pee Team Humyai ในวันนี้พี่ไม่ได้มาเล่นเกมแต่จะมาบอกว่า ถ้าใครกำลัง หาเงินเอาไว้เติมเกมอยู่เนี่ย ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นอีกต่อไป เกมนี้มีชื่อว่า Pen Painter Master ในเวอร์ชันเบต้า อืม ถ้า ถ้าเกิด นี่ เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดู โอเค กดเข้า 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 โอเค นี่วิธีเล่นก็เล่นอย่างนี้ ถ้าเกิดใครอยากได้เพชรเนี่ยก็โหลดแอปนี้ได้เลย แอปนี้มีแพ็กเกจตั้งแต่ หกหมื่นเพชรที่ดูโฆษณา แล้วก็ อยากได้เพชรเพิ่มก็กดเพิ่ม ก็กดรับเพิ่มโอกาสในการจะออกของเพชรได้เลย ถ้าเกิดใกล้จะถึงหนึ่งหมื่นเพชรแล้ว เนี่ยมันจะให้เพชรน้อยเราก็เลยต้องดูโฆษณาเพื่อรับ
ทำให้ดูแมนกว่านี้ได้ไหม เป้าหน้าฟ้าประธานซะด้วยแฮะ
เพื่อรับโอกาสในการ
เอาละ ลองเปลี่ยนเป็นผู้หญิงดูหน่อยสิ
ออกเพชรเนี่ยให้เพิ่มขึ้น
โอ้ยโอ้ยหยุดหยุดเปลี่ยนกลับเลยโอ้ยฮ่าไม่ได้ ต้องเปลี่ยนให้ไปเป็นร่างกายผู้
โอ้ยโฆษณามาโอเค ดู ถ้าเกิดดูโฆษณาเสร็จแล้วก็กดกากบาทก็คือออกจากโฆษณา แล้วมันก็จะหมุนให้เราอัตโนมัติ นี่นี่นี่ ถ้าเกิดเราได้น้อยก็ไม่เป็นไร เก็บเพชรไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดมีนกถือของขวัญ Lucky Gift มาเนี่ยก็ให้กดรับก่อนที่มันจะบินหนีไป เพื่อที่จะเอาเพชรมาจากกล่องของขวัญแหละ
Come on, don't do this. Try this game.
นี่หรือเล่นเกมนี้ก็ได้นะเนี่ย เล่นเกมนี้ก็ได้เพชรจะได้เยอะกว่า นี่เกมนี้ก็ชื่อว่า Super Kite Master โหลดแล้วเพชรจะมีหนึ่งแสนกว่าเพชร ก็จะเติมได้ เกมนี้จะเติมได้ทั้งหมดสามเกม จะเติม Free Fire จะเติม Roblox เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโฆษณามาอีกแล้ว